เจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตามแนวชายแดนพวกมึงทำไมถึงไม่รู้เห็นอะไรเลยอำนาจเงินมันหอมหวานใช่ไหมครับเพราะที่นี่ไม่เพียงแต่เสียดินแดนแต่ยังปล่อยให้โจรมาเข้ามาลักทรัพย์ขนของตั้งโกดังชำแหละ ผ่าชิ้นส่วนเปลี่ยนป้ายทะเบียนย้อมแมวไปขายต่อพวกคุณยังหลับหูหลับตารับเงินรับทองโดยไม่สนใจว่าประเทศชาติประชาชนเขาจะสูญเสียอธิปไตยยังไง ท่านผู้ชมครับ <coughs> เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมได้ส่งทีมงานของผมสนธิทอล์กลงพื้นที่บริเวณชายแดนณบ้านหนองจานตำบลโนนหมากงุ่น อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เพื่อลงไปเก็บข้อมูลปัญหาที่ไอ้พวกเขมรมันรุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทย เข้ามาสร้างบ้านเรือนสร้างชุมชนอย่างหนาแน่นกว่า200หลังคาเรือนเป็นเวลานาน หลายสิบปีแล้ว อักตัญญูต่อคนที่ เคยให้พื้นที่มันเพื่อลี้ภัยสงครามเลี้ยงดูมัน ในช่วงที่มันไม่มีกิน หลบหนีความตายเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในประเทศไทย แล้วมันก็อักตัญญูด้วยการไม่ยอมออก สร้างบ้านเรือนอยู่200หลังคาเรือน แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายปกครองของไทยเรา กลับปล่อยปละละเลยไม่สนใจเอาหูไปนาเอาตาไปไร่จนกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง พอทีมงานของผมลงพื้นที่ในช่วงที่กำลังเกิดความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเพราะ ทหารของเราพยายามยึดคืนพื้นที่และเข้ารื้อถอนบ้านเรือนกัมพูชาจำนวนหนึ่ง ที่ถูกเปลี่ยนชื่อจากบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเป็นหมู่บ้านโอจโรจังหวัดบันเตียนเมียนเจยมันเลวทรามต่ำช้ามาก ไอ้พวกเขมรทั้งหลายไว้ใจมันไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียวจริงๆปัญหานี้แม่งก็เลวร้ายพอๆกันนะ สายข่าว ทีมงานสนธิทอล์กยังพาทีมงานผมไปดูสภาพโกดัง เก็บรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่เพิ่งถูกรื้อถอนบริเวณหลังป้อม ทหารกัมพูชาว่ากันง่ายๆมันคือโกดังที่พักรถที่ขโมยจากฝั่งไทยนั่นแหละครับ ท่านผู้ชมครับตามผมมา โกดังแห่งนี้ไม่อยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชาเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง แก๊งลักจักรยานรถยนต์พวกมันจะรู้กันดีว่าจุดที่ล้อมด้วยสังกะสีพวกนี้เป็นโกดังพักรถ ที่ถูกลักขโมยจากฝั่งไทยก่อนจะถูกถอดป้ายทะเบียนของฝั่งไทย เปลี่ยนไปเป็นป้ายทะเบียนของฝั่งกัมพูชา เท่าที่ทีมงานผมตรวจพบจากที่ลงพื้นที่นั้นเป็นทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่ถูกทิ้งเอาไว้ มีทั้งจากกรุงเทพมหานครชลบุรีระยองรวมถึงสระแก้ว พอผมลงเรื่องนี้ในเพจคุยทุกเรื่องสนธิเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีคนเข้ามาคลิกไลค์เป็นหมื่น เข้ามาแสดงความเห็นและแชร์โพสต์ไปหลายพันคน ซึ่งความเห็นก็ไปในทิศทางเดียวกัน มีท่านผู้อ่านหลายคนแสดงความเห็นเข้ามาอย่างนี้ครับน่าสนใจมาก คนแรกเรื่องนี้ผมได้ยินมานานแล้วครับมันทำเป็นกระบวนการที่สำคัญ ข้าราชการไทยตัวชั่วเลยและผมว่ามันรู้เห็นเป็นใจชัวร์เอาออกมาแฉเลยครับ คนต่อมาเขตชายแดนบ้านหนองจานคนในพื้นที่รู้ดีว่าเป็นช่องทางมีการลักลอบรถยนต์มอเตอร์ไซค์ ที่ขโมยจากฝั่งไทยไปชายฝั่งเขมร และเป็นจุดที่มีการลักลอบสินค้าหนีภาษีข้ามแดน มาฝั่งไทยเยอะมาก เป็นจุดที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนของคนมีสีและมีอิทธิพลครับในที่นี้ ความเห็นอันที่สองไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ผมเอ่ยให้ก็ได้ทหาร ตำรวจเจ้าที่ฝ่ายปกครองเกี่ยวข้องทุกคน อีกคนหนึ่งศูนย์รวมของเถื่อนไม่กล้าเปิดสงครามเพราะกลัวเสียผลประโยชน์ อันนี้ก็น่าจะพาดพิงไปไกลๆไปถึงกองทัพภาคที่1นะครับ คุณโดมิโนรถหายทุกเดือนครับผมอยู่ติดอรัญประเทศหอพักมันก็เข้ามาเอา โลตัสบิ๊กซีมันเอาหมดที่จอดไว้ ขนาดผมจอดไว้ในบ้านมันยังเข้ามาเอาเลยครับมันไม่ได้กลัวอะไรเลย คุณตั้มสะแก้ว เขตตรงนี้แหละครับเป็นทางผ่านในการทำผิดกฎหมาย ไทยเขมรเอาข้าวมาขายฝั่งไทยเอามันมาขายฝั่งไทยอาวุธของเถื่อนเพราะมันเป็นหมู่บ้านของเขมร แต่อยู่ในที่ดินของประเทศไทยรู้เห็นเป็นใจกับฐานเขมร ท่านบรรทัพภาคหนึ่งครับ ท่านฟังความเห็นของชาวบ้านในพื้นที่สิครับ ความเห็นสุดท้ายผมจะยกขึ้นมาเขียนได้น่าสนใจมากชื่อคุณสุนทร ศัตรูของประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะพระยาละแวกอย่างตระกูลหุนเท่านั้นแต่เป็นพวกนักการเมืองกับพวกทหารข้าราชการนอกแถว ทำงานสีเทาอำนวยความสะดวกให้เขมรเข้ามา พวกนี้ต้องย้อนสืบและเอามาให้ประชาชนรุมประนาม ฉีกหน้ากากที่แท้จริงคนชั่วเหล่านี้ออกมาให้หมด สงสารคนบ้านหนองจานต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายสิบปีมากๆรายการนี้ผมก็เลยจะเล่าแบบลงลึกชำแหละถึงพฤติการหรือวิธีการของแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันครับ ข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลของชุดเฉพาะกิจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ที่มีพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวเรือใหญ่ มีคำสั่งแต่งตั้งตำรวจระดับนายพลรอบนี้พลตำรวจโทจิรภพได้ขยับขึ้นเป็นผู้ช่วยบัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว <coughs> ท่านผู้ชมครับ ขบวนการพวกนี้มีลักษณะเป็นอาชญากรรมรูปแบบองค์กรแบ่งแผนพฤติกรรมออกเป็น3แบบ 1. โจรกรรม หรือว่าง่ายๆคือขโมยนั่นเอง 2. เปิด Facebook รับซื้อจำนำในราคาที่สูงล่อตาล่อใจ ก่อนจะรวบรวม ส่งขายชายแดน 3. รูปแบบใหม่อีกแบบหนึ่งคือการแฝงตัวไปในกลุ่มบุคคลไปหลอกออกสินเชื่อผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆให้ดาวน์รถจักรยานยนต์ออกมาและเอาไปขายนายทุนคนไทย จากนั้นก็ขนส่งเอาไปขาย ให้กับนายทุนที่ประเทศเพื่อนบ้านตามแนวชายแดน ท่านผู้ชมครับ รูปแบบที่3กำลังเป็นที่แพร่หลายกันในองค์กรอาชญากรรมของการโจรกรรมรถจักรยานยนต์ผมขออธิบายวิธีการแบบคร่าวๆแบบนี้ครับ จะมีกลุ่มนายทุนโพสต์ผ่านโซเชียลในทุกแพลตฟอร์มในลักษณะเชิญชวนคนทั่วไปให้ไปรับจ้างทำธุรกรรมดาวน์รถจักรยานยนต์ตามร้านขายต่างๆจากนั้นก็จ่ายเงินค่าดาวน์รถให้ พอดาวน์รถได้เรียบร้อยแล้วจนมาถึงขั้นตอนการออกรถ วันรับรถจักรยานยนต์นายทุนก็ให้บริษัทที่ทำธุรกิจขนส่งสินค้าทั่วไป วิ่งไปรับรถจักรยานยนต์ที่ดาวมานั้น ขึ้นรถกระบะตู้ทึบ เอามาพักตามโกดังต่างๆพอเสร็จสิ้นกระบวนการดาวรถรับรถออกรถ ก็จะจ่ายเงินค่าจ้างคนที่รับจ้างดาวในราคาตกกันไว้ระหว่าง 5,000 บาทถึง 10,000 บาทนายทุนจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบวงรอบได้รถจักรยานยนต์ป้ายแดงใหม่เอี่ยมตามจำนวนที่ต้องการแล้ว จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการขนย้ายโดยจะให้รถกระบะตู้ทึบ วิ่งไปรับจักรยานยนต์ตามโกดังพักตามจุดต่างๆ ก่อนจะขนบรรทุกขึ้นรถเที่ยวละ 7-8 คัน ก่อนจะเอาพวกกล่องพัสดุสินค้าทั่วไปปิดตาบังตาเจ้าที่เวลาโดนเรียกตรวจค้น มุ่งตรงไปสู่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนั่นเขมรนั่นเอง ก่อนจะไปถึงประเทศเพื่อนบ้านจะมีโกดังพักของรถจักรยานยนต์จะถูกนำไปพักไว้ที่โกดังสังกะสีตามแนวชายแดนเหมือนกับที่ผมส่งทีมงานลงไป พบที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนั่นแหละครับ จากนั้นนายทุนก็จะขายให้กับนายทุนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเขมรพม่าและลาวในราคาที่สูงกว่าเดิมนี่คือวิธีการคร่าวๆที่ไอ้องค์กรโจรโจรกรรมรถจักรยานยนต์มันทำกันอยู่ คดีแบบนี้จริงๆเป็นคดีอาญาแต่ท่านผู้ชมวิเคราะห์เจาะลึกรูปแบบวิธีการของมันดีๆมันไม่ได้เป็นการลักรถโจรกรรมรถเหมือนสมัยก่อนนะครับ นี่คือหัวหมอของไอ้พวกโจร500คือมันพยายามแปลให้คดีอาญากลายเป็นคดีแพ่ง ที่คนดาวรถจักรยานยนต์ดาวรถไปแล้วหนีไฟแนนซ์ไม่ผ่อนชำระค่างวดเอากันมาสิครับท่านผู้ชม ถึงเวลาหรือยังที่เราต้องสังคายนาคดีต่างๆพวกนี้แก้กฎหมายใหม่ๆลงโทษในเรื่องความผิดอย่างรุนแรง เมื่อเราไล่เรียงเจาะลึกลงไปจะพบว่ากลุ่มนายทุนคนไทยที่โจรกรรมใช้กลเม็ดต่างๆในการหารถจักรยานยนต์ไปขายทางชายแดนภาคตะวันออกของบ้านเรานั้นคือนายอานัท ชื่อเรื่องชื่อเสียกล้าโดยไอ้แก๊งนี้ จะส่งรถจักรยานยนต์ให้กลุ่มนายทุนกัมพูชาตรงบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้ว โดยเฉพาะยิ่ง 1. อำเภอโคกสูงคือบ้านหนองจานอยู่ในเขตนี้ ตำบลโนนหมากงุ่นอำเภอโคกสูง 2. อำเภออรัญญประเทศ 3. อำเภอคลองหาด นี่คือข้อมูลฝั่งตะวันออก ต่อมากลุ่มนายทุนคนไทยที่เอารถจักรยานยนต์ไปขายทางชายแดนภาคตะวันตกและภาคเหนือของบ้านเรานั้น คือคู่สามีภรรยาชื่อนวรัตน์หรือเจน้องหรือเจ๊ก้อยหรือนายอัมพล หรือเฮียซับ สองคนผัวเมียตัวแสบจะส่งรถจักรยานยนต์ให้กับกลุ่มนายทุนพม่า ตรงบริเวณชายแดนผ่าน 1. อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี 2. อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก 3. อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงของ อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายซึ่งสองอำเภอนี้มีแยกย่อย ส่งออกไปประเทศลาวด้วย และ 4 อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาโดยส่งออกไปยังประเทศลาว ส่วนกลุ่มสุดท้ายของกลุ่มนายทุนคนไทยฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานแต่ออกเป็นนายทุนไทย 4 กลุ่มย่อยๆ จะนำรถออกชายแดนฝั่งอำเภอนาตาลอำเภอโพธิไซจังหวัดอุบลราชธานีส่งออกไปยังประเทศลาว ท่านผู้ชมครับที่ผมเอาข้อมูลมาเล่าท่านผู้ชมฟังทั้งหมดเป็นข้อมูลที่ชุดเฉพาะกิจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับรถยนต์รถจักรยานยนต์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้รวบรวมไว้ พร้อมกับผลปฏิบัติการและจับกุมในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว 2567 ครั้งนั้นสามารถตรวจยึดจักรยานยนต์ที่ถูกโจรกรรมไป 138 คัน กลุ่มนายทุนที่ว่ามานั้นจับมาหมดแล้ว อยู่ในกระบวนการชั้นศาลมูลค่าความเสียหายเกิน 20 ล้านบาท ท่านผู้ชมครับ ผมจะถามแบบนี้ครับ ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางทีมงานของคุณ จิรภพภูริเดชซึ่งถึงทำการสืบสวนสอบสวนจับกุมได้ครบทุกแก๊งครบทุกกลุ่มนายทุน แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตามแนวชายแดนแต่ละพื้นที่ ขออนุญาตครับขอพูดหยาบหน่อยพวกมึงกับพวกมึงพวกมึงทำไมถึงไม่รู้เห็นอะไรเลย อำนาจเงินมันหอมหวานใช่ไหมครับ เพราะที่นี่ไม่เพียงแต่เสียดินแดนแต่ยังปล่อยให้โจรมาเข้ามาลักทรัพย์ขนของตั้งโกดังชำแหละ ผ่าชิ้นส่วนเปลี่ยนป้ายทะเบียนย้อมแมวไปขายต่อ ถึงในบ้านพวกคุณยังหลับหูหลับตารับเงินรับทองโดยไม่สนใจว่าประเทศชาติประชาชนเขาจะสูญเสียอธิปไตยยังไง ประชาชนชาวบ้านตาดำๆเขาจะเดือดร้อนแค่ไหน ท่านผู้ชมครับ วันนี้คงทราบแล้วว่าตามแนวชายแดนนั้นมันเน่าขนาดไหน ไปถามทหารสิระดับผบ.กรมผบ.พันผบ.ร้อย ใครใครก็อยากอยู่ชายแดนเพราะเงินมันสะพัดมหาศาล แถมยังไกลหูไกลตาผู้คนทั้งคนต่างด้าวลักลอบเข้าประเทศกองทัพมดเส้นทางลำเลียงยาเสพติดค้าขายอาวุธสงครามเถื่อน กระบวนการโจรกรรมรถส่งออกประเทศเพื่อนบ้านหรือของเถื่อนสินค้าหนีภาษีสิ่งเหล่านี้ทำเงินให้เจ้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองเดือนเดือนหนึ่งเท่าไหร่ ในทางกลับกันนั้นประเทศไทยเราเสียหายไปเท่าไหร่